แม่น้ำหนึ่งเจอแซะเปนุ่นดำดงจนไม่เหลือทองใส่ฟาดหลักฐานชัดๆโชว์ความรวย เรื่องราวของแม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดาแม่ค้าออนไลน์ชื่อดัง และนุ่นดำดงนางเอกลิเก ชื่อดังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียล หลังจากที่มีกระแสข่าวลือว่าแม่น้ำหนึ่งเปนุ่นดำดงจนหมดตัว จุดเริ่มต้นของดราม่า เรื่องราวดังกล่าวเริ่มต้นจากมีคนตั้งข้อสังเกตว่านุ่นดำดงไม่ค่อยสวมใส่ เครื่องประดับทองคำเหมือนเมื่อก่อนทั้งๆที่เคยเห็นเธอใส่ทองเต็มตัวบ่อยครั้ง จึงมีการโยงไปว่าเป็นเพราะแม่น้ำหนึ่งที่เป็นแฟนคลับตัวยง และสนับสนุนนุ่นมา โดยตลอดได้เปเงินให้นุ่นใช้จนหมด แม่น้ำหนึ่งตอบโต้ดราม่า ต่อมาแม่น้ำหนึ่งได้ออกมาเปิดเผยผ่านคลิปวิดีโอว่าข่าวลือที่ว่าเธอเปจนนุ่นหมดตัวนั้นไม่เป็นความจริง และเธอยังคงมีทรัพย์สินมากมาย โดยได้นำหลักฐานต่างๆมาแสดงให้เห็นเช่นบ้านรถ และเครื่องประดับราคาแพง เหตุผลที่นุ่นไม่ใส่ทอง แม่น้ำหนึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่าเหตุผลที่นุ่นไม่ค่อยใส่ทองคำนั้น เป็นเพราะเครื่องประดับที่เธอใส่มีราคาสูงมาก และไม่เหมาะที่จะใส่ในชีวิตประจำวันนอกจากนี้นุ่นยังมีเครื่องประดับชิ้นอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ได้นำมาโชว์ให้เห็น ปฏิกิริยาของชาวเน็ต หลังจากที่แม่น้ำหนึ่งออกมาชี้แจงดราม่าดังกล่าวก็ยังคงเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง โดยชาวเน็ตส่วนใหญ่ต่างแสดงความคิดเห็นที่หลากหลายทั้งเชื่อ และไม่เชื่อในคำอธิบายของแม่น้ำหนึ่ง บทสรุป เรื่องราวของแม่น้ำหนึ่งและนุ่นดำดงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของดราม่าในโลกโซเชียลที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆ และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วแม้ว่าเรื่องราวนี้จะยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัด แต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงพลังของโซเชียลมีเดียที่สามารถสร้างทั้งผลดีและผลเสียได้ แม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดา จากแม่ค้าออนไลน์สู่ดาวโซเชียล แม่น้ำหนึ่งหรือพิรดาธนโชติจินดา เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และเจ้าของเพจใบ้หวยที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก เธอโด่งดังมาจากการไลฟ์สดใบ้เลขเด็ด ซึ่งหลายครั้งก็ตรงกับผลรางวัลทำให้มีผู้คนติดตาม และให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ประวัติโดยสังเขป จุดเริ่มต้น แม่น้ำหนึ่งเริ่มต้นจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปก่อนจะหันมาไลฟ์สดใบ้หวย ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอ ความสำเร็จ ด้วยความแม่นยำในการใบ้เลขเด็ดทำให้แม่น้ำหนึ่งมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง ธุรกิจ นอกจากการไลฟ์สดใบ้หวยแล้ว แม่น้ำหนึ่งยังมีธุรกิจส่วนตัวอื่นๆ อีกมากมายเช่นการขายสินค้าออนไลน์ และการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ดราม่า แม้จะมีชื่อเสียงและความร่ำรวยแต่แม่น้ำหนึ่งก็เคยตกเป็นข่าว และดราม่าหลายครั้งทั้งเรื่องส่วนตัวและเรื่องธุรกิจ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับแม่น้ำหนึ่ง ความมั่นใจ แม่น้ำหนึ่งเป็นเคนที่มั่นใจในตัวเองสูง มีความคิดเห็นที่ชัดเจน และไม่กลัวที่จะแสดงออก ใจบุญ แม้จะมีชีวิตที่สุขสบาย แต่แม่น้ำหนึ่งก็ไม่เคยลืมที่จะทำบุญและช่วยเหลือสังคม ความสามารถในการทำธุรกิจ แม่น้ำหนึ่งมีความสามารถในการทำธุรกิจ และสร้างรายได้เป็นอย่างดี ความเป็นตัวของตัวเอง แม่น้ำหนึ่งมีความเป็นตัวของตัวเองสูง และไม่พยายามที่จะเป็นเหมือนใคร สิ่งที่ทำให้แม่น้ำหนึ่งเป็นที่สนใจ การไลฟ์สดใบ้หวย เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แม่น้ำหนึ่งเป็นที่รู้จัก และทำให้ผู้คนติดตามเธอ ความรวย ภาพลักษณ์ของความร่ำรวย และหรูหราทำให้หลายคนอยากรู้จักชีวิตของเธอ ดราม่า ข่าวและดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นกับแม่น้ำหนึ่งทำให้เธอเป็นที่พูดถึงอย่างต่อเนื่อง สรุป แม่น้ำหนึ่งเป็นตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จจากการใช้โซเชียลมีเดีย และกลายเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลในสังคมเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นตัวอย่างของคนที่ต้องเผชิญกับทั้งด้านดี และด้านร้ายของการมีชื่อเสียง จบแล้วจ้า สวัสดีค่ะ